แฟนผมต้องเข้ารับการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ ถึง 3 ครั้ง สืบเนื่องมาจากการขับถ่ายของแฟนผมเนี่ยมันไม่ค่อยปกติ คือไม่ถ่ายทุกวัน ถ่ายยาก ถ่ายไม่สุด 2-3 วันถ่ายครั้ง เป็นเวลานานๆหลายๆปี ก็ส่งผลทำให้ ลำไส้มีปัญหาไปพบคุณหมอ 3 ปีติดกันแล้วครับที่ส่องกล้องทุกปี ปีแรก ส่องไปตรวจพบติ่งเนื้อ ก็ตัดไปตรวจ นะครับ ก็ตัดออก ส่องเข้าไปเจอที่ไหนก็ตัดออก มีประมาณ 3-4 ติ่ง พบว่าเป็นติ่งเนื้อร้ายครับ ถ้าไม่ตัดออก ผ่านไป 2-3 ปี มีโอกาสเป็น มะเร็งลำไส้ได้ ปีที่ 2 คุณหมอขอตรวจซ้ำ ก็ไปส่องครั้งที่ 2 พบติ่งเนื้อที่ใหม่อีก นะครับ ไม่ได้ขึ้นที่เดิม แต่ขึ้นตรง ลำไส้ใหญ่ส่วนต้น อีก 2 ติ่ง ก็ตัดออก รอบที่ 3 นี้คือประมาณวันที่ 9 มีนัดกับคุณหมอไปส่องครั้งที่ 3 ก็ต้องมาลุ้นครับว่าจะมีขึ้นที่ไหนอีกไหม สาเหตุหลักๆเกิดจากการไม่ขับถ่าย ทุกวัน ชะล่าใจนะครับ ใครที่ไม่ขับถ่ายทุกวัน มีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ แรกๆมันไม่เกิดอาการหรอกครับ พอหลังๆเนี่ยแฟนผมจะมีถ่ายติดเลือดปนมาด้วย เบ่งยาก คุณหมอก็แนะนำเรื่องอาหารการกิน ทานน้ำให้เยอะ ทานอาหารที่มีกากใย ให้เยอะ เพื่อช่วย ระบบขับถ่ายในร่างกายเรานะครับ ให้มันถ่ายได้ ถ่ายออกทุกวัน ลองคิดดูนะครับ สภาพที่เราไม่ขี้ทุกวันเนี่ย กากอาหารหรือที่มันอยู่ในตัวเราหลายๆวันแล้วค่อยออกมาทีเนี่ย มันหมักหมม มันสามารถทำให้ ลำไส้เราติดเชื้อได้ อันนั้นเรื่องใหญ่ครับ ถ้าเป็นมะเร็งแล้วเรื่องใหญ่ พวกภายในเนี่ย ถ้าเกิดมันแสดงอาการออกมาแล้ว ส่วนใหญ่จะ หนักแล้วนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในร่างกายเรา เราไม่รู้ เราใช้ชีวิตไปเนี่ย เราไม่รู้ว่าภายในมันเป็นยังไง ทางที่ดีดูแล การกินสุขภาพการขับถ่ายให้ดี นะครับ ว่าเรากินกากใยเพียงพอไหม อย่าชะล่าใจนะครับ อันตรายครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบทานผัก ไม่ค่อยมีเวลา หรือเด็กๆไม่ชอบทานผักตั้งแต่เด็ก มีปัญหาในการขับถ่าย ลูกใครมีปัญหาการขับถ่าย ควรดูตัวช่วยไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ตัวช่วยเรื่องการขับถ่ายมีเยอะมากๆ พวกไฟเบอร์ ชงไฟเบอร์เม็ด ลองซื้อมาทานครับ จะได้ไม่เป็นแบบแฟนผม สวัสดีครับ